บาัสดีพี่น้องวันนี้ข้าชิไปหาเขียนเนาะวันนี้เนาะจะสิได้จะโตเนาะสาวเนาะชิบไปหาเขียนเดิมวันนี้พี่น้องเลยไปเด้อพี่น้องไปหาเขียนดํากันเด้อไปพี่น้องชิบไปหาเขียนมาเบิ่์นเพลเอกในซองก่อนเมื่อนี้เพลเอกในซองกินยังอ่นะกินมักสุมบ่กินมากสุมบางครั้งมันอยู่นั่ใหญ่เด้อ มีนั้ไม่ใหญ่พอใหญ่เด้อทีมงานเฮาเนาะเอืือยเฮาสบายดีนะเอื้ยสดีพี่น้องไปหาเขียดเด้อมือนใช่ไหมได้ย <ừ> ังเด้อไปไปไปปดป่าแล้วก็ใส่เกลือโบกมีแต่เฮานี่บนใส่เกลือโบกเห่าบนมีเกลือโบกนมะหมูไปพี่น้องเป็นเนาะไก่เบ้าโม่ไก่ตีเบ้าโม่เป็นสุบเป็นสุบไปที่พี่น้อง บาโมก็คือน้องนางเมย์เนาะน้องสาวเมย์น้องเมย์เสื้อสีแดงเด้อเมย์น้องบีมสเสื้อสียังล่ะมาหนิบอกเซิมาร์ควาฟปังพูดกุ๊กกะสีฟ้าพี่น้องเลยไปไปไปพี่น้องไปฮะกุ๊กฮเฮียฮะกุ๊กเฮียเขาชิได้เจ้าตัวเด้งมาหน้เนาะ ก็พา,านเฮือนเจ้ไซเด็กเฮย้ยไปไซเลยเจ้เจ้เอ้ยไปอาบไปหาเขียดเด้อไปเด้อไปเด้อไปหาเขียดเด้อเจ้าอาบน้าอยู่พี่น้องเลย <c oughs> เอินเฟินเอินโยเฟิน <c oughs> ไปไปหาเขียดเด้อไ่เท้าไปเด้อไปหาเขียดดเ้ป้าไปเด้อไปหาเขียดเด้ออีนั่ง Bây giờ, bây năm sao đâu Ờ chị chỉ chắc tù Bài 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 <bị> nó ơi, họ có mà hiến thùng hay thùng na, ma lại mỡ là bị nồng ơi Nhưng mà để ổ hay ổ na Cứ bà thiêng, cứ bắt ngày phải phải mạng แถวนี้ม่พี่น้องห้เขีย Rut. นนำ้ำกันเดอรอ้ยบรรยากาศหนานอนเิมมาค้ามนีพี่น้องเลยไปไปจะี่ได้จกโตเนาะ ปลุกเขียดอะนนี่ยห้ากระไดตัวหนึ่งเล็แห่งปีพี่น้องเอ้เขียดเอ๊ะยิงลงไปอีกบอเปิงห้าเขียดพี่น้องเอ้ โอ้ยบุหินหอนหูหอนหอยที่ได้เขียนน้ำอยู่บ้านนี้โอ้ยมาเขีนี้ก็เมื่อยแล้วพี่น้องไปขามภาควยพี่น้องปลาย่างเนาะนี่ปลาหาเฮ็ดข่อยแต่ยังหน่อยเลยพี่น้องเมื่อกี้มันไม่ได้แป้นอย่างนี้มันโขกเนะาะปลาเฮ็ดกอยเฮ็ด เฮ็ดป่ะเฮ็ดเลยเฮ็ดหน้างัวเฮ็ดหน้แหละเฮ็ดละงง่เนาะคุเด้คุณควยเขียดอยู่รุ่มคูไปไปพี่น้องให้เขียดน้ำกันป่าเราเสียมเรายาวคักอะไรไปพี่น้องไป ลงหวยลงหองโอ้ยน้ำนะเปนตะโตนแทะน่ะน้ำเย็นคักอลีน้ำพี่น้องค่อยเขียดใช่เนาะคือสิมีปลาป่ะเออเนาะทางนี้เลยน้ำพี่น้อง โอ้ยมันกินขาวหัวยแสบๆสีบเลยตะกี้เล็กน้อยพี่น้องมาดิกินน้าหมูดอกห้าก็ดได้เขียนหมดตาโป๊ามโตพี่น้องเลยหอนเมื่อยชาวโวโวพี่้องเอ้ยดินกระแขงแขงห้อยู่หากินจะเป็นลำบาก หากห๊บหาเขียนเด้อพี่น้องเลยชาวหน่อยนี่บอดี้กินน้ำมูลแล้วบอดี้าก๊บหาเขียดนี่ซิว่กปีแล้วพี่น้องเลยเมื่อมาอยู่รห่มได้บ่ะนี่ห่มมันกุกซ้ำซานะพี่น้องเนาะก๊กซ้าซาก็อยู่ข้างนี้ดิกกซ้าซากู๊กซ้ำซาโอ,โาโอ้แม่น้องเมฆก็อยู่ทั้งไตแม่แบดแม่น้องบีมก็อยู่ทั้งพูนกำลังมากาแม่น้องบีมเมื่อย มวยอลีพ no. no no. <laughs> ี่น้องเอ้ยยิ้มแม่หาอยู่หากินลําบากอันข้าวเจ้าเนาะข้เจ้าน้อสิใส่หมออีหมอเบิดเท่านั้นใส่ติกุบพี่น้องเอ้ยบมีบบมีหมออีมเนาะอบอบกอบาพี่น้องเอ้ยบ่มีหอนหมวกหมวกอันนั้นน่ะหมวกอันอีมเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องหเียดต่อไปสิได้กินอยู่แรงบ่แรงนี่ สิได้พอกินอยู <spe ek S 1> ่บ่ห่างแอยู่3กลุ่ม4กลุ่มพี่น้องเอ้ยหาเขียดพุม้ากําลังย่าหญ3 4ตัวนี่ใส่เอ๊ะป้าไม่เบ๊ะดิ เออ่าลายมีแต่ผูห้าเขียนห้ากบโอยใครโดนเขากระได้กบซ่าคิดโว่าหโตพี่ดอกเลยตายโดดบุพอฮอดปิ้งแล้วเบิ่งเขียนโม่ตาโปโตเดียวกะติดเขาป่าซ้ำบุได้จะเป็นห้า เขียนโบพี่ดังเมาเบิ um ่งลูกขวายพี่น้องขอนั่งน้ำหอมน้ำเด้อพี่น้องเลยเมย์ไยผู๋เมยแม่์ก็แม่แบะยังหาอยู่แม่์น้องบีมผูอยู่ห่มกุ๊กหมวกบุญบายฮอน หอานาลีมมกระท่นกระพึงเป็นหมากมากระท่นกระต้นต้นมกระท่นเนาะคือต้นพุชชาอลละไรพี่น้องพุชชาเนาะภาษาไทยมกระท่นานแบบชาเอิน่นโอ้บหไวาพี่น้องก็ห่อนวูบบ่ได้แต่ยางเลยเนี่ยนี่นะหอนาลี่ังแดดกระแดดโอ้ยบ่ได้กินแท้ๆข่อยนแหวะแหวะอีหยังโหลกากับขวยอะ้รพี่น้องเหมือนนี่ เฮ้องดูหองดูเวแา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 ว้าว้าวมาเบิ่งลูกควายนอยพี่น้องเบิ่งลูกควายพี่น้องเอ้ยวิดีโอน่ะอันนี้คือซีเมนเมย์เนาะพี่น้องคือซีเมนเมย์ เคได้ลูกลายตูเทสองตูอ้ยห่อนพี่น้องเลยมาเบิ่งเขียดข่อยต้นนั้นได้เขียนหมูตาปูสามตูนาะพี่น้องเนาะนะพี่น้องได้จากตูเมนบบกูบหรือเขียดพี่น้องอ้ยคบมันได้คบสองตูได้กบหน่อยสองตูพี่น้องเลยมึงนี้หาอยู่หากินกันลำบากนะพี่น้องเลย ในดอกปีอีกหนึ่งลองดูใครข,ขวยขอยข่อยขวอยงามเลยไปแล้วตามแม่ไปแล้วพี่น้องขวยอยไปตพแพงเลยตะกี้ขวอยก็มีแล้วพี่น้องอ,อ,อง้ควายแบบนี้นคล้ายเบิดแม่ตะกี้มีเป๋ตัวนะควายแม่ขายเบิดเลยขายสื่ออันสื่อควายเล็กพี่น้องเอ้ยก็คือรถไทยน,นี่ขายเบิดมีแต่ตัวพี่ๆได้ตะกี้ ทุกพี่น้องเอ้ยเลี้ยงควายเลี้ยงงัวแต่ยังหน่อยเนาะแยมแยมนักเออไปเลี้ยงในแยมมันก็จะดำไฮดำนาเนาะไปเลี้ยงอยู่ขูกอยู่ป่าแหละจักงัวจักควายมะนุ่งตุงติงพี่น้องเอ้ยยังมาเห็นหนึ่งข้อยลาอยู่พี่น้องทั้พี่ทางหน้าภาคหวยเนาะภาคหวยโมงเนาะอันนี้เนาะคืออันหน้าแถวแถวหน้าบ้านแถวหน้าบ้านน้ำมงหน่อยเนาะพี่น้องทางนี้ หน้าบนมงหน้าบ้านอันอันยังก็บ่น้องให้ปังเนาะทางนี้ทางฝากนี่ปู่แม่น้องเมย์ใส่เสื้อสีแดงแม่แบ่ใส่กุบสีฟ้าเนาะพี่น้องขนายังมานั่งอยู่บไวแม่น้องบิ้มอยู่ทางกตาลพูเห็นแต่กุบสีสีฟ้าโอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยเมื่อย เ่มยลายพี <introductions> ่น้องเลยเ่มยแห้งพี่น้องเอ้ยเ่อยเ่อยซิบก่าปีแล้วบดีมาคุดกบคุดเขียบบดมาห้ากบห้าเขียบพี่น้องเลยอยู่แต่เมืองไทยเนาะอยู่แต่กรุงเทพแล้วก็มาได้ลูกแล้วก็อลูกขึ้นมาให้แม่แม่เนี่ยงว่าชิโร่ต่อกับยังลงบ่ได้พี่น้องเลย ลงไปหาเงินหาคาเลี้ยงลูกแล้วไปพี่น้องเลยหาเงินซื้อนมให้ลูกพี่น้องลูกก็กินนมง่วเนาะบได้กินนมจะคของเนนี่แหละเป็นเนนี่ลูกพ่มากเนนี่จะไปหาเงินหาคาใช้ได้พี่น้องเอ้ยยังพนันนั่นฉับเงินกับบได้ยังไปก็บบได้ จะง่ายกะยังให้ลงไปเนาะลงไปกะลงไปง่ายพี่น้องเลยไปบ่ได้เราก็จะเปิดด่านบะไรพี่น้องเลยจังยามได้แหละพี่น้องเลยสิเจอข่อยอยู่บ้านนี่แหละหาคุดกบคุดเขียนนี่แหละพี่น้องไปพี่น้องไปคุดกบต่อไปหาหอดพุหละกบมักกรทันจะไปกินมักกรทันพี่น้องเลยเอือว่ามักกรทันโดกโดกว่าสันคือพุชชาแหละพุชชาโดกโดกว่าสัน เด็มกมะกะท่านก็สีเมื่อพี่น้องเลยบาไวและเมื่อยมันแดดมันฮอนไปพี่น้องไปถึงต้นมะกะท่านเลยคือพุทชาแหละพี่น้องเลยไปไปบึงเขียดเขาเอื่อยเขาป่าเขาเมยน้องเมยเนาะบิ่น้อยมันไม่เขียดจำน้ำมีแต่กระปุน่นน่ะนะเออได้แต่กระปูป่านะ เขียดกับโบมี่ไม่ใช่จะคล้องจอกเหรเบิ่งไม่เขียดนะไม่ใช่เฮ้ยอ้าทุนีม้อนี่เฮงได้ไลยเล่นนี่ได้กระปูได้บ่ห้าวน้ำบ่ได้กระปูเออห้าวได้กบสามตู้น่นเขียดเด้เขียดกับตะปูตะปีเออเมืองดูเบิ่งดูเบื่อตะกบเบิ่งดูเบิ่งตะกบเบิ่งดูเมนยุวะกบกบโบเมนว่าเอาบ่ยันดี แม่่กบนะกุบบสามตัวพี่นะอือพ่าๆนี่ใช่กุบสตัวจักกบตาบอดนะุบตาบอดกุบตาบอดในใชแม่น้เมย์แม่น้เมยได้ไล่กูหมวยได้ะจกุดไปหมัเออละช้าราไดแต่เขียกกบล่หไดกะปูห้องบัวเเฮนุยจักคุดไดไดไจึงไดกบ คุดไปเพี่งว่าเขาดิแม่ในกุ๊บชามโตพี่น้องเลยกุ๊บช่องพันชาวเนาะเห็นอะไเอาบั๋นมักคะทันมังคะทันใหญ่พี่น้องงัวพี่น้องงัวกินมักคะทันเนลยมีแต่งูหนังผักพี่น้องก็เห็นงัวตัวนี้มามาเฮี้ยงขางขัดค่ะเด็ก เริ่มเริ่มเม่น <sk> ้องมี่ลุปเลยพี่นอกเริ่มเริ่มตายอดเขียดีดองแมน้องมีมาพี่น้องมากินมักกรทันพระเจ้าประเทศเนี้นตัดไม่บ่าเนาะไทยน่ตัดนะ วนั่สวงปะใครงูอวนใรงูอ้เขาเงคอคุ้ยพยังลายใะงูวคุยเขาเม่อนบ่ขาจะทษบังถาบอ่เออคุยกระจอยังลายลีเนงูอัวก็ลายเนี่ยนะเฮ้ยต่อยมังกินเนี่นะนาหมากน่ะนะนั่นน่ะมักนันะอยากกินมังขืนนะหมากเดียวน่ะ นี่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 ต่อเฮ้กินไหน้เสียมยาวนะถึงบ่วะถึงบ่โอ้ยหลับได้พี่น้องมากกระทันพุชชาพี่น้องเออมาจากต้นกินชดๆเลยพี่น้องเปรี้ยวมากๆเปรี้ยวมากๆเปรี้ยวอรนี้พี่น้องกินกับเกลือน้ำผึ้งเนาะ ลดกอะไรพี่นอ้องไปยู่งค่ะยูเที่ยงไครเที่ยงหน้าพี่น้องนี่แผ่นสาพี่น้องเอ้ยได้น้าึ้น,มมน,น,นยี่สิบสี่ซมที่นบ่บอ,อกพี่น้องแผ่นสาอยู่เลยเที่ยงล้งเที่ยงก็จะเอาเนาะพี่น้องน้ามันก็ะไลเบิดมือเบิดเวน ไล,าาไล่เอ,องเบาขนาดเลยเฮ้ยไปเบิ่งใกล้ๆก,ก่อนให้พี่น้องไปเบิ่งภาพพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆก,ก่อนใครเคยเห็นพี่น้องท่านสมัยอะีรกระจา้าบม่เคยเห็นพึ่งเคยเห็นนี่แหละพี่น้องแผ่นสากอยู่ลังค้าแล้วก็นาำก็ะไลเบิหนึ่งเวนี่

ซุนหัวบ่ได้เลยไฟสอดไฟสอดได้พี่น้องเลย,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 ยนิสัยงูเห่าเห็นงูพี่น้องมาหาเขียนมาเห็นงูเห่าบ้านนิสัยเาวตัวใหญ่บ่<อ>ห้วยห่วยมันไม่มทาทั้งนาหน้าเห่าเหาทาหาั้งเห่าบ่ย่าอันได้เหยื่อมันสุกตา พี hmm. mm yeah, mm oh, ่น um, um, ้องเอ่เห็นงูเห่าผ้าวกอยู่ดิงูเห่าพี่น้องจังหัดไป้ทั้งใด้ลยงูห่าน้อยแม่นางเม่เห็นมันกระิีลงหูแถวนี้แล้วงตื่น เออมันตื่นมับกไปแล้วอยาดดิมันไปแล้วม่เห่าพี่น้องตัวเรืองเรืองม่ซชอุ้ยเบ้ามาไปแต่ยานไปพี่น้องไปห้าเขียดฝั่งหวยบ้านเฮ่าแันนี้นาชาลินแบบนี้ชาลินไปหอดชัเลยบ้าพี่น้องเห็นบอกไก่บ้านไก่น้อยพี่น้องอุ้ยงามอะบนี้ ไก่ป่าพี่น้องเห็นไก่ป่าบ่าลายโตอันนี้มีแต่โตงามๆพลนะไก่ป่าพี่น้องไปไปมันนี่มาห้าหละอหายหน้าเด้อพี่น้องเอยลยหล่อป่าหล่อป่าหลดงออกกําลังกายไปนํา ไปพี Bye, được, ấy, ê, t t ội, ่น้องเมื่อเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยบ่ลืมถิ่นเด้อพี่น้องเลยยังไาเราเปลี่ยนอยู่เด้อสองเท่าไหนเนาะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะให้แม่น้องได้มอนเน่ะพี่น้องยังบ่ออันนันยังบ่ผ่านอยู่พี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์ให้เนาะเป็นบุญหัวของขันน่อยแล้วขันพี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะให้คนเห็นหลายๆใน่พี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งบรรยากาศทุงไหฮทงนาพี่น้องก็มีตะโงะตะข่ายเลยเมื่อไรเด้อพี่น้องเอ้ยบุญอ่ะทางบ้านครับก็เมื่อแล้วเมื่อแล้วพูป้าแม่แม่ยู่หม่มพูเราเห็นกับใบรวดลวด,ลวดข้างหนา้าพูในกบหน่อยชอนเต้าพี่น้องเลยแหกหมาน <laughs> บ่เคยมาเ่เคยคุดบ่าเคยได้กบจ้าเสือแต่ยังน่อยก็ได้พึ่งก็ได้นี่พี่น้องเอ้ยมาหักมือข้างแรกในชีวิตกะซิบข้างแรกไอซิบก่าปีได้กบหน่อยสามตัวน้องเอ้ยสศกมาน ข้อลาพี่น้องเลยได้หนิป้ายังคุดอยู่สวัสดีพี่น้องคุดคุดก่อนเธอไม่ทุบเอเธอไม่กบพี่น้องบนพี่น้องเบิ่งคุดบางกอนคุดเขีพี่น้องเบิ่งก่อนคุดคุดพี่น้องเกล็ดเน่เออคือตัวใหญ่แท้เออพอดีพี่น้องเบิ่งเบิ่งโอ้ยแอบแอบเอ้ยนะเฮ้ยฮูนะเฮ้ยฮูนะคือมาหน่ะแท้พี่น้องเอ้ย คุณเอาบริหามาจกเอาไม่ค yani mm ุ hmm. okay. yeah, ้มท uh, ี่น้องเออขอบริคุดจับคะถ้าบึงกบกบปะมาคุดถ้าบึงกบปะจะเหมืนดินเค็งเนาะจะมุดบริพนออ้ยหากินกับลำบากบรินอกเจะแหน่บึงมี้นามบอสบรมีหนามตื้น เออมันตื่นเลยเลยจกเล่นกระปูจะต้องขุดบุญอย่างนี้จะมีกระปุกมีขุดเบิ่งพี่น้องขุดใหม่เลยมาขุดเดี๋ยวนี้เลื่อๆเขียนเด้อเบิ่งกบพี่น้องเบิ่งกบเบิ่งกบเบิ่งกบพี่น้องเบิ่งกบกระปูล้างแข็ง นม่ว่าชีเด็กก้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยมีแต่กระปูพี่น้องกระปูพี่น้องโอ้ยได้กระปูพี่น้องเอ้ยเอามือปิ้งปนพี่น้องป่ะเมื่อพี่น้องเอ้ยเมื่อเมื่อไปแนไรพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะเจอกันขีดนาพี่น้องอันนี้ก็คือกุกจานเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นยังไงคืนเมื่อคืนเมื่อคืนเราดอกจานพี่น้องคือบุเฮนมีปีนี่ดอกมันหล่นบ่ลระบ่ โดยอันนี้ต้นต้นมะข้อพี่น้องเขาเคยเป็นหมาอดกหล่นไปเมื่อพี่น้องเมื่อเมื่อเมื่อไม่บายพี่น้องเจอกันผิปหนาเด้อฝากก็ไล์ก็แช่ักหน่อยบ่ลืมทิ้งในเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเนาะ